เอ ไอ เอส ผู้นำด้านเครือข่ายและบริการดิจิทัลอันดับหนึ่งของประเทศ นำโดยนายปรัชนาลีลพนัง รองกรรมการผู้อำนวยการสายงานการตลาด เอ ไอ เอส ร่วมมือกับ แอคซ่า ประกันภัย แบรนด์ประกันภัยอันดับหนึ่งของโลก ผสานศักยภาพ สอง อุตสาหกรรม ทั้งโทรคมนาคมและประกันภัย สร้างปรากฏการณ์ซิมมือถือรูปแบบใหม่ที่ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า กับซิมเซฟเซฟ ซิมระบบเติมเงินรายแรกและรายเดียวที่มอบสิทธิพิเศษโทรคุ้มค่าพร้อมความคุ้มครองให้ลูกค้าได้รับความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุและเงินชดเชยรายได้โดยไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกัน
สินค้าและบริการของโทรคมนาคมซึ่งเป็นซิมนะครับร่วมกับ partner ใน sector ของประกันภัยแบรนด์อันดับหนึ่งของโลก แอคซ่า และสร้างเป็นซิมที่เราชื่อว่าซิม เซฟ เซฟ ที่จะให้ประโยชน์กับลูกค้าในแง่การคุ้มครองของอุบัติเหตุประกันภัย
ผู้ที่สนใจสามารถซื้อซิมเซฟเซฟได้ในราคาเพียง ห้าสิบ บาท ที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ เทเลวิส และร้านค้าที่ร่วมรายการได้ตั้งแต่วันนี้